ลง6สูงอยู่มาเปิดนี้มาหน้า5เข้าทุกคน5 6 6มาจ้าหวานเจี๊ยบเลยค่ะตานี้นะทุกคนวันนี้ทุนของเราแค่500บาทเท่านั้นนะคะได้มา 2,000 กว่าบาทนะทุกคนเนาะกับเกมไฮโลไทยนะคะเล่นง่ายๆได้เงินจริงนะทุกคน
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง รื่นเริงหัวใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้หารายได้เสริมจากการเล่นเกม เด็กๆที่อายุไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเจแอนสายปั่นนะคะทุกคนค่ะวันนี้เราจะมารีวิวเกมไฮโลไทยค่าย kingmaker ให้ดูนะทุกคนนะไปค่ะวันนี้เจ๊จัดเครดิตมาก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะทุกคนนะใส่กันมาที่500บาทนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะว่า <coughs> ขออภัยทุกคนค่ะ แต่ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าช่วงนี้ไฮโลไทยของเราเนี่ยยังแตกดีแตกปังเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะอ่ะอันนี้ก็เลือกเล่นกันในห้องละ10บาทขั้นต่ำกันเลยนะคะทุกคนนะเพราะว่าทุนเรามาก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเนาะงั้นเราก็เล่นห้องเล็กสุดไปเลยแล้วกันนะคะจบๆไปเนาะอ่ะจัดไปตาแรกก่อนเลยทุกคนเจ๊ขอใส่ที่1 2ต่ำไปก่อนแล้วกันนะทุกคนสกอร์ที่ผ่านมาหน้าเอี่ยวหน้า2มาเต็มนะคะงั้นรอบนี้เราก็ประเดิมที่ต่ำไปก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนอ่ะเปิดแรกมาทุกคนค่ะหน้า3 3เอี่ยวมาโอ้โห2ไม่มาแต่3มาก็ยังรู้สึกดีนะทุกคนค่ะมาบวกตาแรกกำไรก็ได้มาหลายร้อยเหมือนกันนะทุกคนนะอ่ะ ไปกันต่อเลยแล้วกันนะทุกคนค่ะรอบนี้เจจัดกันที่1 2 3มาทุกคนสำหรับไฮโลไทยค่ายนี้นะคะจะเดิมพันขั้นต่ำแค่10บาทเท่านั้นนะทุกคนเนาะจะมีตัวคูณให้ทุกตาทุกรอบนะคะสูงสุดถึงคูณ10เนาะอ่ะรอบนี้เจขอใส่กันไปที่1 2 3แล้วกันนะทุกคนนะมาดูซิว่าจะบวกจะหมานหรือเปล่านะคะตานี้ เปิดนี้มาทุกคนค่ะหน้า2 6เอี่ยวมาโอ้โหสวยๆเน้นๆกินเต็มไปอีกจ้าตานี้ทุกคนค่ะ กำไรก็บวกมาอีก840นะทุกคนโอ้โหดูเล่นแค่2ตาเท่านั้นนี่ได้มา 1,700 บาทแล้วนะคะมา รอบนี้เจก็ซ้ำไปเหมือนเดิมทุกคนค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะเราก็ซ้ำไปเหมือนเดิมเลยเนาะตานี้เนาะ ใครอยากจะมาลองหรือว่าอยากจะเล่นนี่ก็มาลองดูได้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้แหละค่ะมารุ่นนี้โอ้โหเปิดตัวคูณนี้มาหน่อยเด้อ5เข้าทุกคนค่ะ5 6เอี่ยวโอ้โหจบเลย12สูง ได้แค่หน้าเดียวนะคะหน้าเอี่ยวเนาะทุกคนเนาะกำไรนี่ไม่ได้นะคะโดนลบไปอีก840นะคะขาดทุนเนาะรอบนี้แต่ไม่เป็นไรทุกคนค่ะ อย่างน้อยเราก็ถือว่าเราแบบว่าเอากำไรเราเล่นนะทุกคนมาแต่ว่ารอบนี้เจ๊จะแบบจัดเต็มกินเต็มให้ดูนะคะตอนนี้เจ๊ใส่ที่4 5 6กันไปแบบจุกๆเลยนะทุกคนนะ จัดกันไปแบบจุกๆกันเลยนะคะตานี้มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันหน่อยแล้วกันนะทุกคนเปิดนี้ว่ายังไงซิ5เข้าอีกแล้วทุกคน5 2 6ค่ะทุกคนค่ะ13สูงจัดไปตัวคูณลงกันแบบสวยๆอีกแล้วนะคะตานี้บวกเพิ่มมาอีก 1,010 บาทนะทุกคนนะอ่ะซ้ำไม่เหมือนเดิมเลยแล้วกันนะคะตานี้เนาะทุกคนเนาะก็เหลือเครดิตไว้สัก 1,000 บาทแล้วกันนะคะกันพลาดกันตายนะทุกคนนะตานี้ หน้าสูงจะมาให้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนสกอร์นี่ก็ถือว่าสูสีกันเหมือนกันนะคะใครที่แทงไฮโลไม่ค่อยเป็นนี่ก็ดูสกอร์การออกได้ทุกคนว่าต่ำกี่เปอร์เซ็นต์สูงกี่เปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะเปิดนี้เข้าให้ทุกคนโอ้โหเห็นหน้าเอี่ยวแล้วแบบว่าจบแล้วทุกคนจ๋า10ต่ำนะคะตอนนี้แต่ดีได้ดอก4 5นะทุกคนนะ ถ้าไม่ได้ตรงนั้นนี่แย่เลยหนานะทุกคนนะก็รวมไป100เดียวนะคะตอนนี้ทุกคนมารอบนี้เจ๊ขอเล่นต่ำกันหน่อยแล้วกันนะคะจัดกันที่1 2 3นะคะแล้วก็3 4เอ้ย2 3 4ไปด้วยเนาะก็คือติด3 4คู่กันไปด้วยแล้วกันนะคะแต่ว่าเราแทงต่ำแบบเต็มสูบเต็มระบบไปเลยนะคะตานี้เนาะทุกคนเนาะ มาได้ไม่ได้ให้มันรู้ไปค่ะทุกคนค่ะตานี้เปิดเข้ามาเอ้ย5เข้าทุกคนจ๋า5 2เอี่ยวค่ะตานี้ จัดมาสวยๆอีกแล้วนะโหตอนนี้ก็บวกกำไรมา565 บาทนะทุกคนนะนี่ก็ได้มา 2,000 กว่าบาทแล้วนะคะมาซ้ำเหมือนเดิมทุกคนค่ะเล่นต่ำกันไปแบบเดิมโอโจด้วยเลยแล้วกันนะทุกคน ไม่ได้ก็ให้มันรู้กันไปนะคะว่าไผ่เป็นไผ่เนาะวันนี้นะคะ มารีวิวให้ดูนะทุกคนนะใครที่ยังไม่เคยลองก็มาลองดูได้นะทุกคนค่ะ เปิดนี้มาทุกคนลุ้นหน่อยเอ้ยเอี่ยวเข้าอ่ะอุ้ยเอี่ยว64โอ้โห11ไฮโลค่ะ มา11ไฮโลเฉยเลยโดนไป25 บาทนะทุกคนนะ อ่ะซ้ำอีกสักรอบนึงแล้วกันนะทุกคนโอ้โหรู้สึกว่าต่ำมันต้องมาให้สักทีนะทุกคนมันต้องโดนบ้างสักรอบนึงแหละถ้ารอบนี้ต่ำไม่มานี่ก็คือจะติดไปเล่นสูงแล้วนะคะเพราะว่าหน้า46เริ่มออกแล้วนะทุกคนนะดูจาก11ไฮโลเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีลุ้นสูงเหมือนกันนะคะตานี้ก็วันๆอยู่เหมือนกันนะทุกคนอ่ะไม่เป็นไรเอาใจช่วยกันค่ะเปิดนี้มาทุกคนจ๋า4เข้าอีกแล้วเอาเอี่ยว4 6 11ไฮโลอีกแล้วค่ะตานี้โอ้โห เหมือนเดิมทุกคนโดนอีก300กว่าบาทนะโอเคมาตานี้เจ๊ขอจัดจุกๆกันเลยแล้วกันนะใส่ที่4 5 6เนาะทุกคนเนาะสกอร์ไฮโลน่าจะไม่มาแล้วนะแต่ว่าที่มาแน่ๆน่าจะเป็นไม่4ก็6นะทุกคนเพราะว่าออกมา2รอบติดแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้เจ๊ใส่กันแบบจุกๆเลยแล้วกันนะทุกคนก็หวังตัวคงตัวคูณให้มันลงช่องเราหน่อยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ ลง6สูงอยู่มาเปิดนี้มาหน้า5เข้าทุกคน5 6 6มาจ้า หวานเจี๊ยบเลยค่ะตานี้นะทุกคนวันนี้ทุนของเราแค่500 บาทเท่านั้นนะคะได้มา 2,000 กว่าบาทนะทุกคนเนาะกับเกมไฮโลไทยนะคะเล่นง่ายๆได้เงินจริงนะทุกคน ใครที่สนใจอยากจะเล่นนะคะเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะทุกคนที่ @ant19 นะคะวันนี้เจ๊ต้องขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า